ค่ะจุดพักผ่อนจุดแรกนะคะแอดจะพามานะคะเดี๋ยวตามแอดไปเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะเชิญค่ะ
ทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระนอนกับหลวงพ่อโตเรียนเชิญตรงนี้นะครับทุกสองร้อยบาทรับโชคหกล้านจ้าเป็นเชิญครับผม หกล้านอยู่ตรงนี้อยากอยากให้เล่นกันเลยนะครับ
ค่ะตรงนี้ก็สวยงามมากนะคะจะมีน้ำตก น้อยๆให้เราได้ชื่นใจนะคะอ่าเดี๋ยวเราเดินต่อไปเลยค่ะ ก็จะมีดอกไม้หลายๆประเภทนะคะแอดก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ดูนะคะว่าดอกไม้มีเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวแอดจะพาเดินไปข้างหน้าจะมีการให้อาหารปลาด้วยนะคะด้านซ้ายมือค่ะ ค่ะนอกจากจะมีที่ให้อาหารปลาแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นสำหรับ เอ่อ เพื่อนๆที่มาเที่ยวก็สามารถนำเด็กๆมาเที่ยวได้นะคะแล้วก็มีที่สำหรับให้เล่น เด็กๆนะคะเชิญไปด้านหน้าเลยค่ะ จะเห็นว่ามีผู้คนมากมายมาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี่ค่ะคือที่จุดให้อาหารปลานะคะ จุดให้อาหารปลาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดินเลยไปอีกนิดนึงก็จะมี เครื่องดื่มบริการนะคะก็จะเป็น เอ่อ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟของ หลวงปู่นะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวแอดจะแพนให้ดูค่ะ เชิญมาค่ะ
แล้วก็ ดูไปพูดนะครับการ
ค่ะ เมื่อเราเดินชมเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟจะเปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ อ่า ถ้าเพื่อนๆมา เดินเหนื่อยแล้วก็ แวะเข้ามาที่ร้านกาแฟหลวงปู่นะคะ อ่า เดินเข้าไปนิดนึงแล้วเพื่อนเพื่อนๆจะเห็น อืม เนี่ยค่ะ ตรงหน้าร้านกาแฟก็จะมี เอ่อ อันนี้คือห่านดำนะคะ ห่านดำไม่ไม่ไม่ สวยงามมากค่ะ เขาก็จะเลี้ยงไว้สำหรับ แล้วก็จะมีปลาหลายๆชนิดสำหรับให้เราได้ให้อาหารสัตว์นะคะ ข้างหน้าก็จะมีบริการให้ทำบุญ ก็คือหยอดเหรียญ
แวะมาทานกาแฟก่อน
หยอดเหรียญแล้วก็รับอาหารมาให้สัตว์ นะคะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะคะ แอด ก็ขอไปดื่มกาแฟก่อนกันแล้วกันนะคะ
เทียน เทียน ถ่ายรูปสูง ถ่ายรูปสูง คุณจะเดินพ่อจะพูดก่อนได้